สวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูชุดเวฟ125ปาวาน LED บล็อกเครื่องตัวเก่า อันนี้จะเป็น 56 มิลท่อนตรงครบเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดู guideline ว่าไล่ยังไง GPS 148 บวกถึง 158 บวกบวกลบอยู่ที่น้ำหนักคน แล้วก็ body รถว่าเราเป็นรถ touring รถหรือรถทรงลุงนะครับผม แต่ตอนนี้รถทรงลุงหรือว่ารถ touring อะเยอะมากนะครับ อยู่ที่เราจะไล่นะครับ ส่วนใครจะทำเป็นรถทรงตลอทรงซิ่งๆหน่อยอะ GPS ก็จะยิ่งทะยานพุ่งขึ้นไปนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ชุดนี้จริงๆ พี่แนะนำว่าให้ไปไล่น้ำมันแก๊ส95 นะ แต่น้องไม่ได้สั่งเรือนไม่ได้สั่งหัวฉีดแล้วก็ชุดระบบคลัตช์นะ แต่เดี๋ยวพี่บอก guideline ให้ในครบจบในวิดีโอนี้ให้เลยนะครับ ส่วนใครที่หลาย ๆ คนที่อยากจะดูก็สามารถดูไปได้นะครับ นี่อันนี้นะครับ ไปราชบุรี นี่เห็นไหม คือชุดเนี้ยจริงๆ แล้วน้องเขาสั่งแค่ฝานะครับ เสื้อลูกแคมเองเห็นปะแล้วน้องก็เติมของมาเรื่อยๆ พี่เขียนเนี่ยยาวออกมาเรื่อยๆนะครับ คือพี่จะบอกงี้ว่าคนที่แต่งรถเนี่ย สมมุติถ้าเราตั้งเป้าเหมือนชุดยกตัวอย่างน้องคนเนี้ยเขาสั่งเขาจะทำ56 มิลนะครับผมเขามีเรือนอยู่แล้ว มีหัวฉีดที่พอยังใช้ได้อยู่แล้ว ก็ตัดออกไปอะไรประมาณนี้ มีชุดคลัตช์ที่ยังพอใช้ได้อยู่แล้ว ก็ตัดออกไป เราจะได้ประหยัดงบ และอีกหนึ่งอย่างก็คือ ถ้าเราตั้งเป้าไว้แล้วว่าจะทำ56 ใช่ไหมวัยรุ่นนะครับ เราก็สมมุติเราไม่ได้มีเงินก้อนแบบเยอะๆใช่ป่ะเราก็สั่งแค่แคมหนึ่งตัวก็ได้700สปริงวาล์ว700อะไรประมาณเนี้ย สั่งสะสมไปเรื่อยๆ ให้ของครบแล้วค่อยประกอบแล้วค่อยเริ่มทำแบบนี้ดีที่สุด อันนี้ถือว่าเป็น guideline ที่พี่บอกมาตลอดหลาย ๆ ปีอ่ะพี่จะบอกแบบนี้มาตลอดเพราะว่าเข้าใจเพราะเงินมันถ้ามันจำนวนเงินมันหลาย ๆ อย่างทีเดียวมันก็ดูเยอะใช่ปะล่ะนะครับผมแต่อยู่ที่ความชอบใครอยากโจ๊ะๆทีเดียวเลยก็ได้ จริง ๆนะน้องพี่สมควรที่จะต้องส่งให้น้องเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าน้องสั่งของมาเรื่อยๆพี่ก็เลยว่าเออเดี๋ยวทำวิดีโอให้หลาย ๆ คนเป็น guideline ไปด้วยแล้วกันนะครับผมนะครับชุด kit ตอนเนี้ยแบบเนี้ย โหเยอะมากที่พี่ไม่ได้ลงวิดีโอเนี่ยมันเยอะมากจริงๆทำไม่ทันนะครับผมโอ้โหวัยรุ่นรีบกันจัดเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยอ่ะเริ่มเลยนะครับผม เสื้อลูกเนี่ยกิ๊บล็อกสลักแหวนสูบครบเลยนะครับผมใส่ปอกเนี่ยใส่แข้งเดิมได้เลยนะครับ เป็นเสื้อปอกนะไม่ใช่เสื้อเดิมนะครับ นี่เห็นไหม MX ปาวานเนี่ยใส่แข้งเดิมได้เลยบล็อกเครื่องตัวเก่านะครับทำได้ถึง 59 นะครับ 59 นี่กำลังดี 60 ก็ใช้ได้แต่มันก็เริ่มบางแล้ว แต่แนะนำว่าประมาณ 59 นี่กำลังสวยนะมีช่องว่าง gap ในการยืดหยุ่นของนะครับของปลอกเหล็กได้ที่ว่าแบบว่าความร้อนความเย็นได้นะครับ มันจะได้แบบว่า มี gap หน่อยนิดหนึ่งมี gap ก็คือระหว่างเนื้อปอกกับแข้งนะครับผมพอเข้าใจไหม ต่อมาก็คือแคม อันนี้แคมนี่แคม CNC นะที่ร้านอ่ะ นี่วัยรุ่น คือวัยรุ่นถามว่ามีกี่ปีสเปคพี่ผมอยากได้นู่นนี่นั่นมีหมดจะเอาเป็นรถแบบไหนล่ะรถทริป touring ดันโลใช้งานรถวิ่งแก๊ปวิ่งวินมีทุกสเปคอะนะครับมีทุกสเปคทุกรุ่นนะครับผมมีพร้อมแคมให้อันนี้700 บาทสปริงวาลก็700คู่นอกคู่เดียวจบไม่ต้องไปซ้อนตัวในแล้วนะ ตอนแรกน้องเขาไม่ได้สั่งสปริงวาลใช่ป่ะทีนี้พี่ก็บอกว่าน้องถ้าน้องสั่งเยอะขนาดเนี้ย มันของเริ่มเยอะแล้วยังไงสปริงวาลก็สมควรใช้กับ ฝาในสเปคนี้ พี่ย้ำแล้วย้ำอีกน้องก็เลยสั่ง เพราะว่าการวัดหลังวาล์วหรืออะไรเราไม่ใช่ว่าเรามีสปริงวาล์วแต่งอยู่แล้วแล้วเราก็เอาสปริงวาล์วแต่งของอะไรมาใส่ก็ได้ไม่ใช่นะ ต่อให้เขาบอกเป็นลูก57 59อะไรก็แล้วแต่เราก็ใช้ไม่ได้เพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าฝาหรือว่าชุดเซ็ตแต่ละชุดเนี่ยของแต่ละช่างอ่ะใช้หลังวาล์วไม่เท่ากัน หลังวาล์วเนี่ยไม่เท่ากันทีนี้มันก็ส่งผลเรื่องสปริงวาล์วบางทีเอาไปใส่กดเล็บวาล์วไม่ได้นะครับผมต้องกดหลังบาร์วาล์วบาร์หลอดเนี่ย กดตรงเนี้ยนะครับต้องกดลงไปบ้างอะไรบ้างนะครับผมหรือว่ามันนั่งมั่งอะไรแบบนี้เราต้องให้เลือกให้ตามสเปคของเครื่องยนต์ด้วยและก็เลือกให้ตามสเปคของฝาสูบนั้นๆแล้วก็เบ้าฝาหรือว่าหัวลูกด้วยมันจะได้ลงตัวกันนะครับผมและมันก็จะทำให้รถเราเนี่ยแรงเร็วนะครับผมและสมบูรณ์นะ หลายๆคนที่เป็นก็คือซีลก้านวาล์วที่ชอบขาดบางทีมันไปนั่งไงนะครับผมหลอดวาล์วมันไปชนก่อนไงอันนี้ก็ทุกอย่างมันคือสำคัญหมดนะครับมันคือ guideline และการตั้งระยะวาล์วก็สำคัญนะครับตั้ง mark ต้องให้ตรงต้องให้ชัวร์นะครับผมและระยะวาล์วก็ต้องให้ชัวร์ด้วยไม่นั้นเดี๋ยวมันไปนั่งกันผิด mark การจุดระเบิดผิดเพี้ยนนิดหนึ่งมันก็ทำให้ ซีลวาล์วเนี่ย กับกระดึงวาล์วเนี่ยไปแตะนะครับผมถ่านมันนะครับผมรีเทนเนอร์มันไปแตะแล้วก็ทำให้ซีลวาล์วขาดได้อันนี้จำเป็นและสำคัญบางทีมันแตะบางๆก็ทำให้รถเรามีเสียงทั้งที่เราหาไม่เจอเราว่าลูกเลือกไม่ชนแต่บางทีต้องดูด้วยพวกนี้คือรายละเอียดหมดเลยนะครับตัวนี้ก็ประเก็นเนี่ยชักเดิมนะประเก็นกระดาษนี่ก็ใส่ได้เลยนะครับไม่ต้องทากาวประเก็นทองแดงทากาวนะครับแล้วอันนี้คือลูกปืนแคมนะครับผมลูกปืนแคม roller แต่งนะไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับอันนี้ดีสุดแล้วที่ใช้มานะครับลื่นจัดคืออันนี้มันมี สารเคลือบอยู่มันก็จะหนืดๆแต่ว่าพอลาใช้ขี่ไปสักพักหนึ่งแล้วมันจะเหมือนถอดออกมาเนี่ย โอ้โหแบบลื่นแบบจัดเลยคล่องจัดเลยนะครับแล้วก็อันนี้ปั๊มติ๊กนะครับ 5.5 บาร์แท้นะครับแท้ไคหินนะของที่ร้านนะครับแท้ไคหิน ก็ใส่ได้เลยตรงรุ่นนะครับไม่ต้องดัดแปลงอะไรทั้งนั้นนะครับของที่ร้านคือ 5.5 บาร์คือ 5.5 บาร์แท้ไม่ใช่ว่า 5.5 บาร์จริงพอใส่ในปั๊มติ๊กโอ้โหแบบแรงดันก็ไม่ถึงแรงดันก็ไม่พอไม่ได้ต่างกับของเดิมอันนี้เห็นผลชัดเจนนะทำรีวิวมา เยอะมากหลายปีไม่ต่ำกว่า 5-6 ปีแล้วไอ้เรื่องการทำปั๊มติ๊กเนี่ยนะครับมันไม่เหมือนกับทั่วไปแน่นอนแล้วก็แต่เราต้องเข้าใจว่าเสื้อปั๊มติ๊กเดิมอ่ะมันมี regulate ของเดิมดันอยู่ยังไงอ่ะมันขึ้น 2.8 บาร์หรือว่า 3 บาร์เนี่ยยังไงแรงดันก็ยังคงที่และ smooth ตลอดเวลาสำคัญนะปั๊มติ๊กบางทีบางคนใช้แล้วต้องไปเพิ่มรีเลย์เข้าใจว่าเพิ่มรีเลย์ช่วยให้มันเสถียรขึ้นถูกต้องแต่บางคนอ่ะเพิ่มไปอ่ะทำให้ ปั๊มติ๊กทำงานหนักแล้วก็ร้อนเพราะว่าแรงดันหรือว่าปั๊มติ๊กประสิทธิภาพมันไม่ดีไงนะครับอันนี้สำคัญนะ แล้วก็อันนี้ของแต่งนะครับผมเอาไปใส่เนี่ยนะครับผมก็ดูให้ดีนะครับใส่ให้ตรงเขี้ยวตรงรุ่นแล้วก็ประกอบให้มันถูกเดี๋ยวไปเหมือนวีดามงดราม่าที่ว่าฟองอากาศไอ้โพลาปใสเนี่ยนะครับผมถ้าเอาให้ชัวร์ถ้าแบบว่าเป็นคนละเอียดก็ถอดน็อตออกมาเนี่ยสามตัวแล้วก็ทากาวบางๆรอบขอบแล้วก็ประกบแล้วก็ใส่ไปใหม่ก็ได้นะครับผมแล้วแต่อันนี้ก็ใช้ได้อยู่แล้วเป็นปกติแต่บางคนละเอียดไงอันนี้บอก guideline สำหรับคนที่อยากจะลองทำนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือหัวเทียนอย่าลืมเอาแหวนรองหัวเทียนของเก่าๆเนี่ย เอาออกมาสัก2ตัวแล้วก็เอามาใส่กับหัวเทียนใหม่ที่เราจะใช้อ่ะเพราะว่าไม่นั้นอ่ะ เขี้ยวหัวเทียนเนี่ยมันจะไปชนหัวลูกได้นะครับอันนี้ทำตามที่บอกแค่นั้นพอนะครับส่วนเรือนนะครับผมอันนี้คือเป็นชุด56ใช่ป่ะมันสามารถต่อยอดไป57ได้แบบสบายๆโดยใช้ฝาใบนี้เลยแค่เปลี่ยนขยับแค่เปลี่ยนลูกสูบแค่นั้นพอแค่นั้นแคมเคิมยังใช้เบอร์นี้ได้อยู่หรือใครอยากจะได้สเปคที่แรงกว่าก็มีอีกเบอร์หนึ่งก็ได้นะครับผมยืดหยุ่นได้คุ้มไหมโคตรคุ้มนะครับเรือนอย่างน้อย28มิลนะครับผมใช้ได้กำลังดีเต็มขึ้นแรงขึ้นเร็วแต่เมื่อไหร่จะทำ57ถามว่าใช้28ได้ไหมก็ยังใช้ได้แต่ถ้าเป็นรถ body เบารถทรงสไตล์แบบตลอซิ่งๆหน่อยก็29ก็ใช้ได้นะครับผมแล้วแต่อันนี้ยืดหยุ่นได้ดีกว่าก็คือ28สำหรับ56 57นะฮะแล้วก็หัวฉีดอย่างน้อย145 ซีซีถึง165 ซีซีอันนี้พี่บอก guideline ประมาณนี้นะแต่น้องคนที่สั่งเนี่ยเดี๋ยวทักมาถามพี่ได้ว่าใช้หัวฉีดอะไรน้องเขามีอยู่แล้วนี่หว่าก็หรือว่าจะเอาชัวร์ก็ทักมาถามพี่อีกทีก็ได้แล้วก็คอลีดนะครับผมถ้ามีงบเอาคอลีด ของที่ร้านก็ได้มีคอลีดพร้อมแป้นกันความร้อนเนี่ยนะแต่งให้เรียบร้อยให้มันรับกับเรือนกับอะไรเรียบร้อยแล้วก็950นะครับผมหรือว่าใครงบน้อยเอาเรือนเดิมก็ได้แต่ต้องระวังทะลุอยู่แล้วแหละแต่งอย่างนั้นก็ทะลุอยู่แล้วถ้าจะเอาทำสเปค5657นะทะลุหรือกิ่วเลยแหละระวังให้ดีถ้าทะลุก็เอามาหาอุดหรือ epoxy เนี่ยอุดปิดให้เรียบร้อยขัดก่อนนะขัดคอลีดอะไรให้เรียบร้อยขัดให้มันสากๆแล้วก็ค่อยทำนะครับก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากก็ประมาณนี้ส่วนระบบคลัตช์ก็แน่นอนอย่างน้อยก็แผ่นคลัตช์สปริงคลัตช์ก็ต้องเป็นของแต่งนะจบสุดนะครับผมอย่างน้อยนะครับทีนี้รายละเอียดเรื่องรถน่ะ เรื่องหม้อกรองก็คือใส่ ท่อกรอง งานแม่พิมพ์มาก็ได้หรือว่าเป็นท่อกรองเลสก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะครับผมใส่เป็นหม้อกรองหมกเลยก็ได้แล้วก็ผ้ากรองเนี่ยใส่เป็นผ้ากรองซิ่งเลยหรือว่าถอดผ้ากรองก็ได้แล้วแต่เราจะไล่นะ ท่ออย่างน้อยนะครับผมเดินคอท่อเนี่ย28เดินยาวเลยนะครับ28เดินยาวหรือ28 30 31นะครับผมแล้วก็ไส้ท่อ30 31นะครับผมออกจุกเนี่ยนะครับผมออกจุกไปเนี่ยประมาณ33 34ประมาณนี้วิ่งได้นะครับผม33 34ประมาณนี้วิ่งได้สำหรับสไตล์แบบว่า touring นะแต่ว่าถ้าเป็นสไตล์ซิ่งๆก็อีกแบบเดี๋ยวก็ว่ากันนะครับส่วนทีนี้ เรื่องสเตอร์อย่างน้อยนะครับผม14นะครับผม30ไว้ได้เลยนะครับยึดไว้ก่อนเลยยังไงก็ต้องลงสเตอร์อยู่แล้วนะครับแต่ยึดไว้ก่อนช่วง run-in นะครับดูทรงรถ body รถก่อนว่ามันลื่นมันคล่องมันมีอะไรดังผิดปกติถ้ารถสมบูรณ์และโอเคแล้ว ค่อยลงสเตอร์ตามน้ำหนักหรือตามกำลังที่รถมันจะไปได้นะครับตามน้ำหนักคนอะไรประมาณนี้นะครับ body รถแล้วทีเนี้ยค่อยหาจุดบกพร่องบางคนอะประกอบเสร็จแล้วยังหาจุดบกพร่องเรื่องรถไม่เป็นว่าเฮ้ยรถมันต้องขึ้นสเตอร์หรือลงสเตอร์แล้วมันยังไปได้หรือมันไปไม่ได้มันติดขัดตรงไหนอันเนี้ยแต่ถ้าเป็นลูกค้าพี่รับจบไม่หมดไม่ต้องกลัววัยรุ่น รับจบให้อยู่แล้วรู้ๆกันอยู่แล้วรู้มือกันอยู่แล้วว่าโจ๊ะแน่นอนนะครับ ใครอยากสั่งอะไรที่พี่เนี่ยเป็นลูกค้าพี่ไม่ต้องกลัวว่ารถจะวิ่งไม่ได้ทุกคนถึงฝันแน่นอนนะครับถึงฝันแน่นอนแค่ทักมาบอกว่าพี่ผมติดปัญหาตรงนู้นตรงเนี้ยวิ่งได้ทุกคนรีวิวอะพี่ลงไม่ไหวหรอกจริงๆอะมันมีทุกวันนะครับคือแบบลงไม่ไหวมันเยอะมันเยอะจริงๆอะใครอยากดูอัลบั้มรีวิวก็ดูหน้าในเพจเลยนะครับผมพิมพ์ว่าเพจ ช่างตู่วัดหาน WNracing นะครับผมดูในอัลบั้ม 3-4 พัน 5,000 คนเยอะแยะไปหมดนะครับก็ลองเลื่อนดูแล้วก็สั่งอะไรก็สั่งในนั้นได้เลยนะครับหรือเฟซช่างตู่ก็ได้ทักทางใดทางหนึ่งพอนะไม่ต้องทักมา2ทาง3ทางหรอกนะครับเอาทางใดทางหนึ่งพอใจเย็นๆนะครับผม แล้วก็ฝากติดตามช่อง แอปแดงด้วยนะครับช่อง YouTube ช่างตู่วัดหานนะครับผม WNracing แล้วก็ TikTok ช่างตู่วัดหานนะครับก็ประมาณนี้โดยรวมก็ถือว่าครบนะส่วนระยะวาล์ว IDA เสีย 0.08 ทั้ง IDA เสียตั้งเท่ากันเลยนะหรือ 0.10 ทั้ง IDA เสียนะครับผมทุกอย่างองค์ประกอบมันต้องสมบูรณ์และต้องลงตัวนะครับยังไงก็วิ่งได้และก็แรงรับประกันว่าโจ๊ะแน่นอนยังมีชุดแบบนี้อีกเยอะเลย ไม่รู้วันนี้จะทันหรือเปล่านะครับมันหลายชุดวันนี้ได้8ชุดเองนะครับไม่รวมกับอะไรทั่วไปนะพวกคงพวกแคมที่ขายนะครับวันหนึ่งเยอะมากก็ยกตัวอย่างมาแค่1ชุดต่อ10หรือ20วิดีโอแค่นั้นไอ้20ชุดแค่นั้นเองที่เป็นชุดใหญ่ๆนะเพราะว่าลงให้ ไม่ไหวเพราะว่าชุดหลายๆคนสั่งคล้ายๆกันก็เลยยกตัวอย่างมานะครับก็ประมาณนี้รักทุกคนนะ
โดนทีเดียวมันได้ไปอยู่ที่โพไซดอน โดนทีเดียวมันได้ไปอยู่ที่เลบานอน โดนทีเดียวมันได้ไปอยู่อเมซอน โดนทีเดียวผมกลับไปอยู่ที่โพไซดอน เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เมาก็เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นนายพงนายพรานเมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะระดับโคบงโคบานในเราก็เมาก็เมา